สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะมาโอ้ยพี่น้องเหมือนขานั่งนั่งนานเหมือนขาจะพามาอัปเดตทุเรียนค่ะทุเรียน หลังจากที่ตอนนั้นมีใบงามๆแล้วนะคะ ตอนนี้มัน แตกยอดแล้วนะคะ พี่น้อง พี่น้องพี่น้องค่อยมึนขาค่อยนั่งยองๆนานเกิน นะ ค่อยจะอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุเรียนค่อย กำลังรัด ยอดแตกใบนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยที่ใบคะเนี่ยกำลังแตกยอด อันนี้ค่อยกำลังงามนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้อีกพี่น้อง นี่ค่ะ แตกใบแตกยอดกำลังงาม ดูต้นนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็กำลังแตกใบแตกยอด กำลังงาม ชมบรรยากาศนะคะ ทุเรียน ไปทำไม <laughs> ดูนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนงามๆของค่อยกำลังแตกกอแตกกิ่งแตกยอด การ้องดีจังเลยวันนี้ เนี่ย กำลังรัดยอดรัดใบแตกใบ เสียงการ้องดีจังเลยนะคะ เห็นกันไหมคะ เนี่ยกำลังรัดยอดแตกยอดแตกใบ เกิดอยู่เนาะ ติดอยู่แต่ไม่รู้หน้าแล้งจะติดหรือเปล่าเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะพี่น้องปลูกทุเรียนเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูทุเรียน ที่เราปลูกเอา